ตัวเองไม่ได้หรอกคนหมาที่เสือกมากเลย สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบหัวชาร์จ type ทู นะครับผม ซึ่งจะมีวงจรนะครับ เชื่อมต่อกับตู้สาธารณะอยู่ที่หัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ทำเป็นปลั๊กแยกนะครับ เอาไว้สำหรับใช้กับอะแดปเตอร์ชาร์จอันนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเราไม่ฝังวงจรไว้นะครับ มันก็จะไม่สามารถจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นหัวชาร์จ type ทู นะครับ ที่เป็นตู้สาธารณะทั่วไปลักษณะนี้นะครับ พอเวลาเสียบไปแล้วนะครับ หัวชาร์จนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับวงจรนะครับ แล้วก็จะจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกมานะครับ สังเกตว่านะครับ พอเราเสียบไปแล้วนะครับ ไฟก็จะขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราก็จะใช้ ปลายทางนะครับ สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับ ไม่ต้องช่วยค่ะลูก ไม่ต้องช่วยป๊าป๊าแล้ว เลยนะครับ หรือว่าชาร์จแบตรถมอเตอร์ไซค์จักรยานได้เรียบร้อยนะครับ โดยการ ชาร์จผ่านหัวชาร์จ type ทู สาธารณะแบบนี้นะครับ